สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้นะคะแม่นุ่นอยู่ที่โฮมฮับอำนาจเจริญนะคะพี่น้องเพิ่นเปิดใหม่ไหมเพิ่นพุ่นป่ายบอกไงอยู่พุ่นขี่รถมาเห็นเลย
ป้ายเขาก็ได้ อืม
<laughs> ตอนแรกว่าจะกลับบ้านนะคะ ว่าจะกลับบ้านนะตากแดดแต่ว่าขี่รถมาเห็นนั่นป้ายข้างหน้าบอกว่าลด 70% เดี๋ยวหนูก็เลยสิไปเบิ่งเพราะว่าเผื่อมีอะไรอยากได้ ปกติเขาจะอยู่บนเดี๋ยวตอนนี้เขายอมอำนาจเจริญพี่น้องมาครั้งแรกเปิดใหม่แบบยังขาวสะอาดเลยเดี๋ยวเขากลับไปข้างในกันค่ะ มีแอร์ด้วยนะคะทุกคน
นี่ก็รู้ละ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อนุ่นๆอยู่ป่ะครับนี่
ไม่ยังค่ะ
ไม่ใช่อย่างครับ
โมโหว่าจะมาซื้อยังแต่ว่า
โอ้
มาสักวัน
โอ้โห นุ่นๆเคยเป็นสมาชิกอยู่ด้วยเนาะ
เปลี่ยนครับเป็นอยู่
เป็น
อ๋อคือบริษัทเนี่ยเลยครับวันนี้เฮามีแจกนี่ดิแจกคนละ1,000เด้ลงทะเบียนเลย
อ๋อ
ลงทะเบียนแจกอะไรคูปองก่อนเดี๋ยวเขาไปเบิ่งข้างในว่าจะซื้อ
อ๋อ
สแกนอยู่ครับ
สวัสดีค่ะ
โทรศัพท์อันเขาไล่ละสแกน
ตอนนี้ลงทะเบียนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะถ้าเป็นคูปองออนไลน์พี่น้อง 1,000 บาทซื้อของเสร็จแล้วแล้วก็เอาคูปองมาแลกแล้วเราเดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน
อ๋อต้องมีคู่ เอานี่ไปไว้เป็นส่วนลดบ่ครับ
แม่นครับก็เขาไปได้แผนกนะแผนกได้มีส่วนลดเขาก็เอาตัวนี้ไปใส่ส่วนลด
โอ้พี่น้องเบิ่งเนี่ยอัน แบบเย็นอยู่ทางใน
มีแอร์ด้วยนะคะทุกคนแบบผู้ใดมาหอนๆเนี่ยสามารถเข้ามาได้ด้วย
อืม
โซฟาน่ารักมาก
เคยเข้ามาที่เคยอยู่ครับ
บ่ครับมีแต่ขี่ผ่าน
บ่เคยค่ะ
ขี่รถผ่านไปซื้อ
แมนเห็นตั้งแต่ก่อสร้างอะ
อ่า
แต่มันก็บ่เคยได้เข้าเพอหนุนส่วนมากหนุนอยู่อุบล
อ๋อ
งาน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 บ่ค่อยได้
คุณพระสวัสดีค่ะโอ้แม่
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
น้องนุ่นบ่คะนี่
แม่นค่ะ
โอ้ FC ตัวจริงได้ดี
FC บอกเอาแต่สัน
แมนแมนค่ะ FC ตัวจริงเลยค่ะ
ฝากผู้จัดการเพื่อนได้เลยครับเดี๋ยวฝากผู้จัดการเพื่อนดูแลให้
อ๋อได้โอ
อ๋อ
ครับผม
เคค่ะ
ตอนนี้น้องนุ่นเขามา เลือกซื้อเป็นสินค้าตัวใดเนาะอยากเบิ่งหยัง
คือ คือยังบ่แน่ใจนะคะเห็นป้ายไว้ข้างหน้าว่ามันลดหนูเลยมาเบิ่งก่อน้
โอ ทางร้านเรามีโปรโมชั่นลดทั้งร้าน 70%งานโฮมฮับแฟร์1-10
อ๋อ
ตุลาก็จะเป็นพวก ชุดครัว บิวอินเฮาก็มีค่ะโปรโมทซอยพี่แน่ ไหนๆก็ได้มาแล้วมันเป็นช่วงที่แบบว่าเฮาจัดงานอยากให้ลูกค้าอยากให้พี่น้องชาวอำนาจเฮาเพิ่นได้รู้จักแม่นค่ะ
โปรโมท อ๋อ บางคนไม่รู้เนาะ บางคนขี่รถไกลบ่เบิ่งป้ายเด้อพี่น้องแต่ว่าธิดาพ่อตาตำตึงเลยว่าหั่นนี่โปรโมทซอยเพิ่นไทบ้านเจ้าของ
ตอนนี้เฮาก็จะมีพวกครัวนอกดาวน์เนาะครัวนอกดาวน์ที่ว่าเป็น
เปิดหลักเดี๋ยวเนี่ยเลย
เป็นอะไร
ครัวนอกดาวน์ก็คือเฮาขายแยกชิ้น
เคยเห็นแต่บ้านนอกดาว
ค่ะทางนี้เลยค่ะทางนี้เลย
ไปเบิ่งค่ะ
ค่ะลักษณะของครัวนอกดาวน์ก็คือเฮาสามารถ จับชิ้นได้เอง
อ๋อ
อ๋อ
เลือก
อ๋อ
ได้เองเลยแม่นค่ะเป็นส่วนไผส่วนมัน
หมายถึงว่าเป็นส่วนไผส่วนมันนี่บ่
เป็นวัสดุจากอะไรคะเนี่ย
ค่ะ ตัวนี้จะเป็น UPVC
UPVC อ๋อเป็นไอ้พลาสติก
จะแตกต่างจากไม้อัดเนาะเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายค่ะตัวนี้แล้วก็พวกเกรดวัสดุเขาก็จะเป็นเกรดพรีเมียมเนี่ยจักหน่อย
ก็คือแบบว่าสมมุติว่าพี่น้องอยากเฮ็ดครัวแม่นบ่แบบเราบ่ต้องไปสร้างสิ่งใหม่เราซื้อไปตั้งไว้เลยพี่น้อง
ยกอันนี้
แม่นค่ะ
แต่
เป็นอันตั้งเลย
คือยกไปตั้งเลยมันจะเป็นล็อกไผล็อกมันเน้นบ่ได้เป็นต่อกันยาวเด้เห็นบ่
ล็อกไผแม่นค่ะล็อกไผล็อกมันเขาเลือกเองเลย
อันนี้ก็ต่างหากอันนี้ก็ต่างหาก
แม่นค่ะ
อันนี้ก็ต่างหากนี่เจ้าอยากได้ตู้เดียวก็ได้อยากได้สองตู้ก็ได้สีนี่คือน่ารักแท้สีซ่าเขียว
ให้เลือกเลย สีเขียวสีเขียวเหนียวซับ
คนสวยๆต้องเหมาะกับสี เขียว
สีเขียวเหนียวซับสีเขียวเหนียวซับ
สีเขียวสีเหนียวซับ
เออกันซื้อสีเขียวไปในเงินลังไหลเทมาเลยพี่น้อง
แม่นค่ะ
สิ่งล้างจานเลย
ตัวนี้เป็นเคาน์เตอร์ค่ะ
แบบเลิก
เออ
เป็นเคาน์เตอร์ที่เฮา
เออ
ต้องสั่ง7 ถึง 15 มื้อได้ของเลยบ่ต้องท่าโดนค่ะ
เขามีสำเร็จมาค่ะแบบว่าสั่งปุ๊บได้ปั๊บจริงๆอ๋อ
สั่งปุ๊บได้ปั๊บก็จะเป็นบางชิ้นเป็น
เป็น
เป็นบาง
บางชิ้น
บางชิ้น
รายการ
ที่มีอยู่ในสต็อกเราจังซี้บ่
แม่นค่ะ แม่นเป็นบางชิ้นค่ะ
อุ้ยแต่สวยมากเนาะแบบเขาบ่ต้องไปสร้างใหม่
บ่ต้องไปสั่งใหม่ค่ะ
พี่น้องคันสร้างใหม่นี่เหม็นสีเหม็นปูนเหม็นยาแนวบัดนี้เปิดจริงมากนี่โอ้ยอับเพราะว่ามันเป็นปูน
เป็นปูนเป็นลาเวลาเราถ้วยเอาซ้ำมาวางไว้ข้างในมันก็จะมีกลิ่นอับ
เออดีเว้ย
เราอยากได้แบบใดเราก็เลือกเลยเป็นชิ้นๆเลยค่ะ ไปติดตั้งอยู่ทางร้านเรามีบริการติดตั้งฟรีพร้อม
อ๋อ
ค่ะ
อัน
คันพี่น้องเห็นแบบว่าอุ้ยหางมันใหญ่เนาะหางมันใหญ่แล้วบ่กล้าเข้ามาเพราะว่าส่วนมากคนนำบ้านเฮาสิปิดแบบว่าซื้อนำบ้านหรือว่าเอาสร้างนำบ้านมาเฮ็ดมาสร้างอยู่โฮมฮับเนี่ยเขามีบริการติดตั้งให้นำแม่นบ่คะ
แม่นค่ะมีบริการติดตั้งมีช่างค่ะ
มีสร้างมีสร้างบริการสมมติว่าคุณมาซื้อแอร์เครื่องทำน้ำอุ่นเพิ่นมีบริการติดตั้งให้เลย
ช่างครบ มีบริการติดตั้งค่ะ
บางคนกลัวแบบย่านมันแพงเนาะพี่น้องเนาะก็เลยแบบว่าหาเองดีกว่าสินะอยู่ตรงนี้จะมีทั้งสินค้าให้มีทั้งบริการติดตั้งมีบริการส่งบ่คะพี่
มีค่ะบริการจัดส่งเฮาก็มีอยู่ครบ 7,000 บาทเฮาก็สิมีบริการส่งถ้าน้องนุ่นสิเฮ็ด เพิ่มเติมถ้าสิเพิ่มเติมสิต่อเติมบ้านเนาะทางเฮาก็มี เหล็กไว้บริการ
เฮาบ่ได้มาเพื่อว่าเฮาสิซื้อหยังนะพี่น้องแต่ว่าเฮามาเฮาเห็นโปรมันแล้วพี่เขาก็บอกว่าเป็นคนบ้านเดียวกันอำนาจเจริญโปรโมทซอยบ้านเจ้าของพี่น้อง เดี๋ยวพี่เราจะพาไปเบิ่งว่ามีอีหยังแหน่พอดีว่าวันนี้เราก็ว่างด้วยพอดี
เอาลองเบิ่งเอา ว่างพอดีพี่น้องเลยมื้อนี้
เหล็กปูนกระเบื้องมุงหลังคากระเบื้องปูพื้นอิฐมวลเบาไม้ฝา ครบค่ะ
โอ้ขายหอดน้ำพี่น้อง
ขายน้ำก็มีขายค่ะ
โอ้ผู้ใดเฮ็ดงานบุญเป็นการเป็นงานงานบวชงานแต่งงานนั่นงานนี่พี่น้องเป็นทุกอย่างให้คุณแล้วอันนี้คือบริเวณที่เขาเอิ้นว่าหยังแบบว่า
ยามเป็นการเป็นงานแมนค่ะเป็นการเป็นงาน แมน เป็นคลังสินค้า
เป็นคลังสินค้าแบบว่าพี่น้องสร้างบ้านสมมติว่าคุณอยากซื้ออุปกรณ์เองให้สร้างไปเฮ็ดให้เนาะ
แมนค่ะ
เดี๋ยวคุณมาซื้ออุปกรณ์อยู่นี่ก็ได้พี่น้องไม่แพงอย่างที่คิดเนาะ
ไม่แพงเลย
คุณลางคนอย่างมันแพงเพราะว่าเห็นหน้าร้านมันสวยหรูนะพี่น้องคุณลางคนบ่กล้าเข้ามาได้ไทบ้านเฮาอีหลีคันเฮามานี่เฮารับประกันคุณภาพเนาะคุณพี่เนาะ
รับประกันคุณภาพค่ะสินค้าที่เรานำเข้ามาเป็นสินค้าที่มีคุณภาพมีมอกค่ะ
เขาก็บ่ได้ว่าทางนอกบ่ดีดอกแต่ว่าอยู่นี่เขารับประกันไง
มีแต่แบรนด์ชั้นนำแมนค่ะ
มีเบิดพี่น้อง หม้อแหกแตกกระโปะ
พวกสีทาคารเรามีพวกศูนย์ผสมสีให้นำ
ฮะ
ศูนย์ผสมสีค่ะ
ศูนย์ผสมสี
ใช่แล้วผสมสีคือเราสามารถที่จะจิ้มสีเลือกสีแล้วก็ให้เพิ่นผสมให้ตามเฉดที่เราอยากได้เราก็จะมีตัวอย่างสีเนาะ มีตัวอย่างสีให้ลูกค้าเลือก
โอ้ คันบอกง่ายๆพี่น้องคันเฮาซื้อเป็นถังไปเรื่องเรือสีเข้มโพด
สีเข้มโพดสี
เออสีบ่ตรงใจ
บอ แมนค่ะ
บัดนี้สมมุติว่าเรามีแบบสีอุ้ยมีแบบมาให้เนาะแม่นบ่คะ
แมนเฮาเลือกเลยค่ะ
เราอยากได้สีนี้เราอยากได้สีนี้เฮ็ดให้ได้บ่เขาเจ้าก็สิผสมให้เลย
ผสมค่ะเฮามีศูนย์ผสมสีพร้อม
ส่วนตัวแม่นุ่นก็เป็นลูกค้าโฮมฮับอยู่แล้ว แต่มาส่วนมากเขาอยู่ทับไทยอุบล แต่ว่าวันนี้มีโอกาสได้มาบ้านตัวเองอำนาจเจริญพี่น้องไม่รู้เป็นคนอำนาจเด้ฮะแล้วคนเห็นอยู่อุบลหลายวันแม่นเป็นคนอุบลบ่แม่น <laughs> เป็นคนอำนาจเจริญพี่น้อง ถ้าเราแบบทำบ้านอีกจังซี่นะพี่น้องหรือบอกกับแบบต่อเติมเขาอาจจะมาซื้ออุปกรณ์ที่ก็ได้แต่ส่วนตัวมัน
เธอ
ดูได้เลย
อันไอ้ว่าอันอยากได้อันตู้เย็นว่าอันเพิ่นอยากได้แต่อัน
เอาคือเสียเมื่อใด
อ้ายเราสิเมื่ออยู่แล้วอยู่หน้าบ้าน
โอ้
ข่อยก็อยู่อุบล
แล้วบ้านเป็นคนอุบล
แล้วเราอยู่บ้านบางย่างพี่น้องอยู่อันบ้านข้างกันบ้านข้าง
อ๋อแสดงว่า มื้อนี้บ่ค่ะ
พี่ บอกพี่สิกลับวันที่7พี่ไม่เฮ็ดงานอยู่นี่ซื่อแล้ววันที่7พี่สิกลับได้สอบติดรถเมื่อนำให้
อ๋อวันที่ 7วันที่1รอได้บ่ล่ะ
โอ้ รอได้รอได้
นั่นรุ่นอะไรเนี่ย
โตชิบะชิบะ
โตชิบะนำสิ่งที่ดีสู่ชีวิต
4,990
โอ้
เดี๋ยวถามแล้วก่อน
จาก6990ลดเหลือ49โอ้เอาตัวนี้แล้วเนาะ ใหญ่อยู่เด้อ
เดี๋ยวถ่ายให้เราเบิ่งซะก่อนนะ ธิดาพรมุมหนึ่งก็มีอยู่
พูดพูดจังไร อ้อความ
โอ้แต่ตัวนี้ก็พอดีเด้เนาะบ่น้อยบ่ใหญ่เกินไปสมมติว่าเรามีตัวบ้านแบบบ้านหลังนึงแบบเปล่าๆเขามานี่คือเขาสามารถได้ของครบจบทีเดียวเข้าบ้าน
นะคะ
พร้อมอยู่ได้เลย
ไงว่าเนี่ยตัวนี้คือใหญ่ดีเดียวตัวนี้ครับว่าซั่น
นี่5,200บาทเลยค่ะ
เออ
ใช่แล้ว5,290
อ่ะก็บ่ซ้ำกันบ่ซ้ำ
เนี่ยนะ บ่
ตัวนี้
กันบ่
ค่อยสิบ่
7คิวค่ะ
ตัวนั้นเท่าไหร่
ตัวนั้น4คิว
โอ้เออ เครื่องซักผ้าฝาหน้าฝาบนอัตโนมัติอัตโนมือมีหมดนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเสนอให้ทุกท่านนะคะแถมอำนาจเจริญผู้ลังคนอยากได้แต่ว่ายังคืดอยู่ก็ที่นี่ได้นะคะทุกคน
ไปดูสินค้า พาน้องเขา
เดี๋ยวพาไปเบิ่งสินค้ารายวันค่ะอยู่ทางหน้าที่ว่าเพิ่นจัดโปรวันที่1ถึงวันที่10
ไปที่นะครับพ่อ
แต่ละวันโปรไม่เหมือนกันค่ะทุกคน แบบกินคนเดียว
อืม
ปุ่นมีเบิร์ดได้นี่ นี่พวกเครื่องซักผงเครื่องซักผ้าปุ่นไม่รีดปุ่นอุ้ย ครบ จบอีหลี โปรวันที่1คือหลอดไฟ1แถม1นะจ๊ะ
อืมโอ
พี่น้อ้ง A 6,900เป็นไปได้เย็นซ้ำกัน
ซื้ออยู่นี่เขาเจ้าก็มีบริการติดตั้ง
แม่นค่ะมีบริการติดตั้งค่ะ
ใช่
บ่ต้องไปหาช่างยากอะนะหมายถึงว่าซื้ออยู่นี่ปั๊บเพิ่นสิหาช่างไปบ้าน
อ๋อมันเป็นโปรรายวันมื้ออื่นกับอีกโปรหนึ่งเด้
แม่นค่ะ2วันที่3ก็จะมีกระเบื้องมุงหลังคา มีทีวี
ไม่เคยเข้ามาเลยเดอยู่อำนาจเจริญ
กับประมาณนี้ละค่ะน้องนุ่นกับจังไดพี่กับฝากโปรโมทให้พี่น้ำแน่จ้า
ได้โอเคค่ะพี่น้องถือว่าไทยบ้านเดียวกันเนาะเดี๋ยวเราก็จะช่วยโปรโมทบ้านตัวเองด้วยค่ะอันนี้คืออำนาจเจริญเด้อพี่น้องเด้อโฮมฮับสาขาอำนาจเจริญนะคะ
จ้า
เปิดไม่ได้ประมาณทั้งหมดนั่นถึงปีเข้ามาแล้วน่ะเฮาสิเห็นอหย่างที่มันแบบว่าแปลกตาจากที่เฮาเพราะว่าคนอำนาจเจริญเฮาบ่เคยมีห้างใหญ่แบบนี้เนาะเวลาเขาไปซื้อวัสดุอุปกรณ์ต่างๆของเขาบ้านเขาอาจจะไปซื้อนำร้านนอกแบบทั่วไป แต่ที่นี่คือครบจบที่เดียว ตามที่เขามามีแอร์เย็นฉ่ำมีศูนย์อาหารนำใครหิวข้าวมีศูนย์อาหาร
แม่นค่ะศูนย์อาหารแม่น
มีตู้ ATM พร้อม เครื่องก่อสร้าง เครื่องสุขภัณฑ์ มีครบทุกอย่างคือเขามาแล้วได้ครบทุกอย่างกลับบ้านแน่นอน โดยที่คุณไม่ต้องไปซื้อหลาย ๆ ที่ อันนี้ตั้งอยู่บ้านดอนแดงทางปตทดอนแดงทางไปเขมราชนะคะผู้ใดเข้ามาแล้วกะอย่าลืมแวะมาเปิดจังโมงหอจังโมงค่ะ
เปิด 7:30 ถึง 1 ทุ่มค่ะ
ขอบคุณพี่เนาะที่ให้การแนะนำประกาศพาพี่น้องเบิงถือว่าเป็นการโปรโมทไปในโตพี่น้องบางคนก็บ่จักว่าพี่สถานีตรงนี้มีหยังแน่เดี๋ยวมันหนูสิย่างเบิงเลยสิไปเบิงโซ่กอกโซฟานำเถื่ออยากได้เมื่อเฮือนนะคะพี่น้องขอบคุณมากๆค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไป ใครเอ่ยบอกว่าจะไม่ซื้ออะไร ใครเอ่ยได้ของเต็มรถเข็นเลยยังบ่ทันรวมตู้เย็นด้วยเนี่ย นี่มีเตาแก๊สมีหลอดไฟอันนี้หลอดไฟได้สิไปติดให้ยาย
เข้ามาดูเฉย
พอดีว่า <laughs> เลยบ่หอนยายร้องจักเทื่อพี่น้องนี่สิกลับบ้านแล้วเดี๋ยวไปจ่ายตังค์กันจ้า สรุปแล้วพี่น้องเฮาก็ได้ของไร้สิ่งไร้อย่างจากที่ย่างค่ะว่าเบิ่งซื่อๆนะคะเอากลับจาก
ๆเออ
เอามาจะตู้เย็น
ยกเว้นแต่ตู้เย็นครับเนี่ย
ยกเว้นตู้เย็นจ้ะเดี๋ยวตู้เย็นพีเอเราจะให้พี่เขาเอากลับให้นะคะพี่น้องไปกลับบ้านกันขอพูดหลายๆเลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณคร
บอกเปรี้ยวกางเกังบอก
บขอบคุณ
คือใครที่มากับกดไลค์กดแชร์พี่น้อง กดไลค์เพจโฮมฮับอำนาจเจริญ
เอาสีดำก็ได้ครับ ได้ครับ
นี่ เราก็จะได้กางเกงอยากได้เสื้อกาวเสื้ออยากได้กางเกงกาวกางเกง
ทีนี้ ครับ
มูลค่า890 บาทก็ไปให้พ่อเยซู กดไลค์กดแชร์จ้ะเรียบร้อย
นี่ครับพี่น้อง